Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนายป้อมงานตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game ว้าว <laughs> ก็กลับกันมาแล้วนะครับผมในค่ำคืนที่แสนหวานอีกแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ก็ทุ่ม 36 นาทีนะครับก็การแข่งขันอื่นๆก็ยังไม่เปิดนะอีเวนต์อะไรก็ยังไม่เปิดเพราะมันจะเปิด2 ทุ่มนะผมก็ตีจนหมดแล้วนะครับ <laughs> เหลือบอสนะทุกคนอย่าลืมไปถลุงบอสกันนะเพื่อ DNA ม่วงที่ใครยังกำลังขาดอยู่นะครับ <laughs> อ่ะไปตีลีกกันนะครับ <laughs> ไดโนเสาร์ผมฟื้นมาโอ้ยอยู่อันดับ72ก็เหรอ บ้าจาก50 60ฟาบอะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ไดโนเสาร์ผมก็ฟื้นเป็นบางส่วนแล้วนะครับอ้าวฟื้นแล้วฟื้นแล้วทุกคนคุลาจังฟื้นกันให้หมดนะครับ <laughs> บ้าเดี๋ยวผมก็จะ เดี๋ยวผมว่ามัน ไม่แข็งมากเท่าไหร่ <laughs> คิดเอาเองหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ ผมจะเอาไดโนเสาร์ช่วงนี้ไปตีก็แล้วกันผมจะเอาเป็นตัวนี้ไปตัวหนึ่ง ตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้เอาตัวนี้ไม่เอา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 เอาตัวนี้ <laughs> โอ้ยมีแต่อึดอึดทนทนทั้งนั้นเลย เอาตัวนี้เอาตัวนี้ ลุยลองแย่งก่อนนะครับตาแรกอย่าว่ากันนะถ้าเกิดว่าผมแพ้นะ ก็ดูดีกันอยู่ <laughs> ก็ดูดีกันอยู่นะครับ จัดไปไฟกระพริบ <laughs> โอเคนี่มีปูเหรอโถ่ อิจฉาอิจฉาฉันก็มีเหมือนกันนะแต่ฉันของฉันเลเวล10ไม่ใช่เลเวล4เหมือนนายหรอก <laughs> มาเลย ส่วนสนุกของผมนี่อาหารเพียงพอนะครับ เอ้าเฮ้ย ยอมแพ้ง่ายๆเลยเหรอโจมตี1นะครับแล้วก็เก็บไว้1นะ <laughs> ยอมแพ้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอโอเค ยอมแพ้ง่ายไปป่ะเฮ้ยป้องกันก็ดีอ่ะถ้าเราป้องกันเราก็ยังอยู่เนี่ย ชิบหายแล้วมันโจมตี2ผมตายนะครับเนี่ย แล้วตัวสุดท้ายผมแพ้ธาตุด้วยผมลืมไปเลยนะเนี่ย ไม่โจมตีว่ะ ไม่โจมตีก็ต้องเปลี่ยนตัวนะฮะ <laughs> เปลี่ยนตัวนะฮะโอเคแล้วเก็บไว้3นะครับ ไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเราได้เปรียบ1ตัวนะครับ ผมเล่นไม่เหมือนคนอื่นนะผมได้เปรียบ1ตัวแล้วผมจะเป็นอย่างนี้นะครับมาเลย เอาเซ มาเลยกล้าใส่ไหมเพลาโลดอน โจมตีสี่เห็นไหมจวนตัวแล้วนะครับมันต้องล้มผมไม่ได้สักหนึ่งตัวนะครับโอเค <laughs> เสร็จเราสิทีนี้ <laughs> เรื่องมาแข่งไปหรือเปล่า1 2แล้วก็อุ้ยต้อง3เลยเหรอแล้วก็เหลือไปเพื่อน4นะครับ <laughs> มาเลย ตบก็ให้นี่เคยเห็นไหมเวโรซีแรปเตอร์ gen 2อ่ะ <laughs> ชิบหายแล้วโดนงับแน่เลย680เลยเหรอ โหดเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยตัวนี้ถ้าเวล10นี่อาจจะมีเลือดเป็นพันได้นะ ใส่ไหม เฮ้ยไม่ใส่มันป้องกัน4มันไม่ตายนะครับ นั่นไงโอ้โหลูกนี้ใส่ก็ดี <laughs> ลูกนี้ใส่ก็ดีอะดูเอ้ยใส่8ไปเลยดีฝ่านะครับมันมี6จะทำยังไงล่ะ <laughs> แกจะทำเช่นไรล่ะ โจมตี6แน่นอนเนาะมันกลัวผมป้องกันเนี่ยเรื่องของเรื่องนะครับโจมตีสิ โอเค <laughs> ไม่ใช่ประเด็นนะไม่ใช่ปัญหานะครับ <laughs> ฉันจะสอนให้นายรู้รุ่นน้อง ว่าสัตว์น้ำนี่ความแข็งแกร่งมันเป็นเช่นไรตายซะงับนี่ ให้มันรู้ค่าประสบการณ์นี่ตัวเล็กฝ่านะครับ <laughs> โอ้อีระยบเรา พี่ยบเราก็พาชนะมาแล้วนะครับ <laughs> อู้ได้น้อยจะจัดเลยอ่ะ โอ้โหดูขึ้นมา62เอง <laughs> เฮ้ยแต่ก็ได้หลายอันดับเหมือนกันนะได้แบงค์เขียวนี้ผมจะเลิกแล้ว <laughs> โอเค62ตะกี้เราอยู่70เท่าไหร่วะโอ้ช่างมันเถอะ <laughs> เอาไปเลย ตะกี้ผมรู้สึกว่าผมจะเลือกโหดเกินไป มันไม่ได้จริงๆอ่ะมันโหดเกินไปนะตะกี้ มันไม่ได้มันไม่ได้มันโหดไปนะครับ มันโหดเกินไปมันโหดเกินไปผมก็จะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง แล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งเอาตัวนี้ไปตัวนึงเอาตัวนี้ไปตัว <laughs> ดีนี่ดิไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าผมอยากแพ้มั้งอ่ะเรื่องของเรื่องนะครับ ไปเลย เพื่อแบบว่าผมอยากแพ้มั้งอ่ะเพราะว่า ทุกคนจะได้เห็นว่าผมไม่เฟกไง <laughs> เรื่องของเรื่องมีกันเนี่ยทุกคนจะได้เห็นว่าผมไม่ได้เฟกนะ ไม่ใช่ว่าชนะอย่างเดียวผมเรียลลิตี้อ่ะ <laughs> โอเคทีนี้ดูดีแล้วมา รู้ไหมว่าทำไม ลีกนี้ถึงได้แบบว่าไม่ได้แข็งแกร่งมาก คู่ต่อสู้ไม่ได้รุนแรงมากไม่ตึงมากเพราะว่า เมกาโลซอรัสเนี่ยมันเคยเปิดไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วคนก็ได้ไปครอบครองปลดล็อกอะไรกันต่อมีอะไรกันไปบ้างแล้วนะครับมันก็เลยแบบว่าจิตจางเบาบางลงนะครับ <laughs> ก็ต้องประมาณนี้นะครับ มันเคยเปิดไปเที่ยวหนึ่งแล้วนะเรื่องจริงๆนะครับ ผมส่งจิตวิญญาณไปหา GM มาอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้คนเรามันก็ต้องส่งกันบ้างกระแสจิตนะ ป้องกัน2แล้วกัน <laughs> ต่อให้นายมี5ก็ทำอะไรฉันไม่ได้ เปลี่ยนตัวมาฉันก็ไม่กลัว <laughs> มีเอามันเหลือ4ไว้ อ้าวอ้าวอย่างนี้ถ้าไทยอำนาจมืด ต้องเอาซะหน่อยละมั้ง เก็บไว้3นะครับ ก็มันเก็บไว้อย่างเดียวเลยอ่ะมันเก็บ stack ไว้อย่างเดียวเลยมันมี7แล้วอ่ะ ชิบหายแล้วมันเปลี่ยนตัวเป็นนกแน่ๆนะครับ เปลี่ยนไหม หรือว่ามันจะโค่นผมทั้งอย่างนี้ เฮ้ยโค่นทั้งอย่างนี้เลยเหรอ บ้าไปแล้ว นายมันไม่ธรรมชาติอ่ะ <laughs> โอเค stack ก็หมดไปนะครับแต่ผมก็รู้ทันนะผมก็มี7เหมือนกัน <laughs> มานายมันไม่ธรรมชาติก็ฉันบอกแล้ว พวกไม่รักธรรมชาติก็ต้อง ไปก่อน <laughs> ใช่พวกไม่รักธรรมชาติตายซะนี่นะ ไก่ฉันเก่งฟ้าไพโลแรปเตอร์นะครับมาเลย โอ้ยมันมีการ์ดทองด้วยอ่ะขี้โกง ขี้โกง GM มันมีการ์ดทอง ดูดิเราใส่แล <laughs> เฮ้ย ไม่โจมตีไอ้พวกไม่รักธรรมชาติเปลี่ยนตัวนะครับ <laughs> มาเลย ทำอะไรไม่เป็นจังหวะจากคนนะครับ ตายซะ <laughs> เรียบร้อยโอเค นี่การ์ดทองก็ไปแล้วนะครับ <laughs> มา มี7นะโอเคต้องกลัวไหมเนี่ยมาเลย โอ้โหพลังก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่า step เข่าจังหวะเข่าไม่ดีเท่าผมนะครับ ไม่ใช่เข่าไม่แข็งแกร่งนะดูดีสุดๆเลยนะครับเกมนี้ผมพูดตรงๆเนี่ยผมเหลือตัวสุดท้ายแล้วไม่ดูดีได้ไงแต่ว่า คนเรามันต้อง genius กันบ้างนะ <laughs> จัดการมันไพโลแรปเตอร์เงียบ เรียบร้อย <laughs> นี่ไก่น้อยของผมนะครับ กะจะแพ้ซะหน่อยโอ้ที่33เลยเหรอเยอะไป29ตะกี้เยอะ <laughs> ไล่ขึ้นไปแล้วนะครับ65นะครับต้องครองอันดับไว้ซะหน่อยนะครับนะ100แบงค์500อ้อยเลยโอ้โหตกตรงกลาง ไม่ได้แบงค์เลย <laughs> ได้มาจาซอรัสโอ้ยมีแสงเปล่งปลั่งด้วยอ่ะราชาซอรัสตัวนี้ <laughs> ทำมันให้มันเวอร์ไปซะงั้นนะได้ JW ก็ยังดีนะครับ ดีทุกอย่างอ่ะเฮ้ยตัวนี้ฟรีแล้วว่ะโอเค <laughs> เฮ้ยเราคิดมากเกินไปนะทีเกียนะเราใช้แข่งแกร่งเกินไปนะเราก็เลยเฮ้ยไม่ได้เลยกลุ่มที่จะใช้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นกินพืชก่อนแล้วก็แล้วกันนะเปิดฉากนะครับแล้วก็ กินเนื้อน้ำ ก็คงได้แล้วล่ะ เฮ้ยกินพืชเนื้อนกนะครับลุย อุ้ยไม่เราไม่ได้ ใช้นี่แล้วอะไม่ได้ใช้โฆษณาแล้วต้องใช้แบงค์แล้วอะโอ้โหบ้าบังคับกันจะจัดเลย <laughs> อย่างนี้ก็พอได้อยู่ เขาแข็งแกร่งนะเนี่ย สูสี สูสีคุกกี้สุดๆนะครับโอ้500 500โอเคก็ยังพอไหวอยู่นะป้องกันหนึ่งไว้ก่อน <laughs> ยังไงมันไม่เปลี่ยนนกมาแน่ <laughs> ถ้ามันเปลี่ยนนกมามันเฟลสุดๆเลยนะครับมาเลยกล้าไหมล่ะไม่กล้าหรอกมีแค่2เองมันเก็บเอาไว้นะครับ ผมเก็บไว้เหมือนกัน <laughs> มันไม่ป้องกันจริงๆด้วยมันมี4นะครับ ถ้ามันโจมตีผม4ผมตายเลยนะเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์ตายสูงแต่มันจะแพ้เลยนะถ้ามันโจมตีผม4นะครับผมจะพูดให้ฟัง มันรู้ ถ้ามันโจมตี4ผม4นะมันแพ้เลยนะครับ เพราะมันจะหมด stack แล้วก็เก็บ stack ไม่ได้เลยนะครับ อ่ะสับนานสู้ไว้ ชื่ออะไร <laughs> อีโยโปใช่ไหมน่าจะชื่ออีโยโปโพลัสป่ะ นะตัวนี้นะครับห่างตุ้มเฮ้ยผมไม่ได้ดู stack มันอีกแล้วตายแล้ว ตายเลยลืมดู stack <laughs> ผมมี8นะครับ1 2 3มันน่าจะใช้ stack หมดหรือเปล่าป้องกันไว้ก่อน ป้องกัน2ไว้ก่อนกันพลาดนะครับกันเหนียวเฮ้ยมันยังเหลือ stack อยู่อ่ะชิบหาย กัดไม่ตาย ตายแล้ว ผมไม่ได้ดูเลยนะครับมัวแต่โม้อยู่ <laughs> ถ้าผมเล่นคนเดียวไม่พลาดหรอกนะแต่ว่าเอ้ยช่างมันเราต้องปล่อยไก่บ้างสิเหลือ3นะครับมา3มาโจมตีเราไม่ลงอยู่แล้วโอเค <laughs> อ่ะเปลี่ยนเป็นนกมาเหมือนกันนะครับ <laughs> มารับมือมันนะครับ มารับมือเธอแล้วก็โจมตีเลย <laughs> อ้าวป้องกัน2เหมือนกันเนี่ยรู้สิอัสซะโอเค ทีเนี้ยมันใส่ผมเต็มตีม <laughs> มันมี5นะครับเอ้ยผมมี4มันอาจจะไม่กล้าใส่ก็ได้ไอคนนี้เน้นใส่ป้องกันนะครับ ใส่ไหมเฮ้ยโจมตี5เลยอ่ะ โอ้ มันเห็นว่ามีไดโนเสาร์เหลือ3ตัวนะครับ <laughs> มา จัดการกันหน่อยก็ได้มาโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะครับแล้วก็ป้องกัน1 180โอ้ย ป้องกัน1พอแล้ว ไม่เท่าไหร่อ่ะ กัดตับ มันเหลือ90นะครับ มาเหลือ90จริงๆด้วย <laughs> มาเลยผมว่ามันจะเก็บ stack ไว้ตัวหลังหมดเลยนะไอคนเนี้ยมัน เน้นใส่ป้องกันนะครับ นั่นไงเห็นไหมผมว่ามันเก็บไว้ตัวหลังหมดเลยนะ ผมจะโจมตี1 2 3แล้วป้องกัน1 2 3 4นะครับแล้วก็เก็บไว้1เห็นไหมเก็บไว้ตัวหลังหมดเลยนะครับดับตาย <laughs> บอดำนะครับมาหุ้ย ชิบหายแล้วมันมีโอ้มันมี8ผมป้องกันน้อยไปอ่ะผมตายแล้วนะครับโอ้แพ้แล้วว้ายตายแล้วตายป้องกัน5ก็ดีอ่ะ โอ้ยแพ้แล้วชิบหายแล้วโอ้แพ้เลยโอ้ยป้องกัน5ก็ดีอ่ะโอ้โหแพ้เลยนะครับ โอ้ไปพลาดตรงลืมสแต็กอ่ะโอ้โหเอ้ยไม่เป็นไรก็ต้องปล่อยไก่มั้งนะ <laughs> ให้เขาชนะมึงดิเราชนะอยู่คนเดียวได้ยังไงล่ะบ้า เดี๋ยวจะว่าเราเมคนะ <laughs> เราไม่เมคนะครับแพ้คือแพ้นะผมไม่ตัดออกด้วยพูดตรงๆนะ <laughs> เพราะผมไม่เคย น้อยมากที่ผมจะตัดคลิปออกนะครับเวลาแข่งขันนะอ่ะไปลุยต่อดีฟ่า ก็กำลังสนุกอยู่นะครับ65นะครับ ตึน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  เอาตัวนี้ไปแล้วกันแล้วก็เอาตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ <laughs> เลือกแม่งไม่คิดเลย <laughs> นี่ถ้ามันมีน้ำสักตัวเป็นไงเนี่ยก็เน่าในไง <laughs> อ่ะไปเลยมาดู คู่ต่อสู้โอ้ยมีน้ำสองตัวเลยชิบหายแล้วเฮ้ย โอ้ยตายแล้วมันมีน้ำสองตัวเลยนะครับ ขอดูสแต็กกันหน่อย เอ้ยไม่เท่าไหร่มีเลือด200เอง ไหวไหวไหว <laughs> ไอ้กินพืชตัวนี้สิ ชิโนคาอะไรอะชิโนคาลาเซราทอปนะชิโนเซราทอปนะครับมาเลย โจมตี2 <laughs> ฉันยังอยู่ได้ฉันอึดทนอมตะ <laughs> ฉันไม่กลัวนายหรอกมาเลย ดูซิผมจะชนะได้ไหมครับกดดันสุดๆเลยนะเนี่ย โจมตี2โอ้โหมันกะโคน จะจัดอ่ะมันต้องโค่นให้ได้อ่ะ <laughs> มันต้องโค่นให้ได้อ่ะ หนักแน่นสุดๆนะพูดได้ง่ายเลยนะครับ โจมตี3ไหมเนี่ย โจมมาเหอะ โจมตี3เสร็จเราในตาหน้าเรามี4นะครับ <laughs> แพ้แล้ว มันนะไม่ใช่เรา <laughs> โจมตี1โจมตี2นะครับแล้วก็เก็บไว้เพื่อน1เราต้องเก็บสแต็กไว้ให้กินเพื่อนให้หมดเลยนะครับ มา ตับเหนียเจอพี่เฮ่ของเราเป็นไง <laughs> ดูถูกพี่เฮ่เราไม่ได้นะครับ317เลยเหรอมันจะโจมตีเท่าไหร่วะเนี่ย ยังไงต้องเก็บสแต็กไว้ให้หมดเลยนะครับโจมตี3มันเหลือไว้1นะครับเอาจุดจำไว้นะครับ <laughs> เอ้ยงานหนักเลยแต่ ผมชนะผมคิดไว้แต่ต้องจับ stack มันให้ได้นะครับ โจมตีหนึ่งเฮ้ยมันเก็บไว้ตัวหลังด้วยอ่ะมันคิดว่าเราจะโค่นตัวนี้นะครับผมไม่โค่นตัวนี้นะมาเลย <laughs> มี5มาสิกล้าใส่ไหมล่ะฉันมี4เอาสิ <laughs> เลือดฉันเยอะนะอย่าดูถูกกัน โจมตี5งับ ผมตายนะเฮ้ยตะกี้มันมี5หรือ6อะเอาอีกแล้วไง <laughs> จำไม่ได้แล้วว่าโอ้โถเอ้ยมันมี5นะผมจำไม่ผิดนะ มี5ใช่ไหมโจมตี1มันเหลือไว้1นะครับโจมตี2โจมตี3ป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3ต้องป้องกันยัน4เลยอะมา เผื่อมันเหลือไว้ตัวหลังนะครับ ตั้ม เรียบร้อย เฮ้ยมันไม่เหลือ stack แล้วมันโจมตี5ไปแล้วโอ้โหเอ้ยลืมไป <laughs> แต่ไม่เป็นไรตัวนี้มีเลือด200เองไม่เท่าไหร่นะครับ มันโจมตี3ผมลืมจริงๆเนี่ยมัวแต่โม้ <laughs> มันไม่เหลือ stack แล้วอ่ะดีนะที่มันโจมตีมานะชนะแล้วผม ตายซะนี่นะเรียบร้อย โอ้โห <laughs> จำ stack ไม่ได้นะครับ ชนะแบบทุลักทุเลจะจัด <laughs> แล้วก็แพ้ทางด้วยนะครับอ่ะมาไม่เป็นไรอย่างน้อยๆก็ชนะแล้วนะครับ มา แบงค์อ่ะแบงค์เขียวอ่ะโอ้โหไม่ได้แบงค์เขียวนะครับได้เงินก็เรื่องปกตินะมาลุยต่อดีกว่านะครับ ทีนี้แหละฉันต้องเอาจริงมึงเรามั้ง <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ ตัวนี้ มา <laughs> น้ำไม่มีอย่างเช่นน้ำมีแล้วนะแต่ว่าพืชกับนกไม่มีมาลุย <laughs> เสียแบงค์ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เพราะยังเปิดไม่ได้แบงค์เลยนะครับ มาดูคู่ต่อสู้กันนะครับว่าจะเป็นใครแข็งแกร่งแค่ไหนอึดทนแค่ไหน เหมือนกันเลย แต่ของเราเหนือไปเยอะเลย <laughs> ไม่รู้ต้องชนะแล้วว่ะโจมตี ไม่คิดอะไรเลยโจมตีอย่างเดียวนะนี่นะ เป็นไงเจ็บปวดไหมเจ็บปวดรวดร้าวไหม <laughs> มาเลยเจ็บสิละโจมตีไหมผมว่ามันไม่โจมตีอ่ะเพราะว่ามันรู้โจมตีไปก็ไม่ชนะนะครับเฮ้ยโจมตีเหรอ นายมันบ้า <laughs> ฉันก็โจมตีต่อดินี่เอาซิเหลือ16เอาซิมาเลยจะบ้ากันก็ได้มาเลย จะบ้ากันก็ได้มาเลยเดี๋ยวมาวัดกันที่กินเนื้อนะครับโจมตี2 <laughs> มาเลย ไม่เท่าไรหรอกโจมตีหนึ่งมันก็ตายแล้วนะครับ แล้วก็ ป้องกันดิป้องกันสอง <laughs> ตายซะ โอเค เรียบร้อย มาบ้าตามเรา <laughs> มันมี3นะครับ เฮ้ย118มันโค่นเราได้นะ แต่มันจะหมดสแต็กไปนะ โจมตี3 <laughs> เสร็จเราทีอย่างนี้ <laughs> อะไรก็เข้าข้างเราสุดๆ โอ้โหโจมตี1โจมตี2เสร็จ เหลือไป2 <laughs> ตายซะ โอ้โห เป็นคู่ต่อสู้ที่เล่นง่ายที่สุดตั้งแต่เคยเจอมาเลย <laughs> มา ฉันมีต้อง600เนี่ยจะทำไงอะโจมตียัน4ดิ <laughs> หมดแล้วคาโนแรปเตอร์ ความหวังในการชนะของนาย <laughs> มาเลย อยากล้มโมโนไหม อยากล้มโมโนอ่ะ โอเค เรียบร้อย <laughs> ทีนี้เจอพี่ยักษ์เขียวเราหน่อยนะครับ <laughs> กัดมันยักษ์เขียว อย่าไปเอามันไว้ ตัวมันก็จ้อยเดียว <laughs> ต้องชนะอย่างแน่นอนนะครับโอตาแฟงมาตัวนี้ <laughs> ไม่รู้มันเรียกถูกป่ะแล้วชื่อโอตาแฟงป่ะ <laughs> เป็นไดโนเสาร์ญี่ปุ่นไงโอตาแฟงซอรัส <laughs> โอ้โหได้29ก็ยังดีนะครับ800ฝ่าขยับขึ้นไปอีกนะครับ อีกสักตาหนึ่งแล้วกันตาสุดท้ายนะครับ เพราะว่าผมก็ รักษาอันดับอยู่ประมาณนี้แหละไม่ต้องรีบเท่าไหร่นะครับยังไงผมในเลเวลของผมเนี่ยมันก็ไม่ปลดล็อกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า GM จะใจดีปลดล็อกให้ผมก็ได้นะ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> พูดเลยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ อยากจะปลดล็อกก็ได้ โอเค มาลุย วันนี้ผมยังไม่ได้เปิดในแบงค์เขียวเลยเนี่ย ที่หงุดหงิดคือตรงนี้ยังไม่เปิดในแบงค์เขียวเลยนะครับ อยากได้แบงค์เขียวจะจัด <laughs> เอา ไม่รู้จะเข้าทางยังไง <laughs> พูดเลยไม่รู้จะเข้าทางยังไง กัดก่อนเลยได้เปรียบนะครับ จัดการมัน อีกัวโนดอนอย่าไปกลัวมัน นี่นะ เป็นไงล่ะ เจ็บสะเทือนจุก <laughs> มีสองกล้าใส่คืนไหมไม่กล้าใส่คืนหรอกผมว่ามันต้องเปลี่ยนตัวปะเอ้ยเปลี่ยนตัวมาก็สู้ไม่ได้ มันต้องสู้สุดใจแล้วนะ สู้ไหม เอาเปลี่ยนตัวว่ะโอเค มีเลือด400เองโทดอนอุ้ยแต่พลังโจมตีเยอะมากเลยนะครับ แต่โทดอนก็ต้องไปแล้วนะครับ <laughs> เปลี่ยนมาตายแท้ๆบอกอย่าเปลี่ยนตัว โอ้ยไม่ตายเลย21เหรอผมนึกว่าตายนะเนี่ย ไม่เป็นไรแต่ ซีโคดอน <laughs> ซีโคดอนโตซอรัสของผมไม่ตายแน่นอนนะครับ เก็บไว้ดีกว่า <laughs> งงนะสิงงนะสิว่าทำอะไรนะครับ มี4แล้วทำไงอ่ะ <laughs> ฉันไม่แพ้นายง่ายๆหรอกฉันจะไม่ยอมตายเด็ดขาดมาเลย โอ้โหโทดอนโจมตี4เลยครับผมไปแล้วนะครับ เฮ้ยตะกี้มันมี stack เท่าไหร่ไม่ได้ดูเลยนะครับ ชิบหายแล้วไม่ได้ดู stack มันอีกแล้วอ่ะ <laughs> เปลี่ยนเป็น raptor ดีกว่าอ่ะมาเปลี่ยนเป็นบูนะครับ โจมตี1โจมตี2แล้วก็เก็บไว้เพื่อน4เอ้าโอนเหมือนไม่เหลือ stack แล้วว่าปะโถเอ้ยไม่ได้ดูอีกแล้ว <laughs> ฟาร์มสับเภาของเรานะครับเราไม่ได้ดู stack นะครับแต่ว่า stack เราก็เต็มไม่กลัวนะครับอ่ะมี4นะครับมันนะเดี๋ยวผมจะจำ stack หน่อยมัวแต่โมไงเรื่องของเรื่อง <laughs> มา โอ้โหไม่ใส่สักทีอ่ะงงมากเลยนะครับช้ามากนะครับ ตับผมตาย <laughs> ฉันได้ครอบคุมทุกอย่างไว้แล้วเตรียมตัวตายได้เลยโจมตี1โจมตี2นะครับป้องกัน1ป้องกัน2พอแล้วมั้งโอ้190เนี่ยโอ้โหเยอะมาก <laughs> ช่างมันเพราะเรามีเลือดตั้ง800นะครับโอ้โหเข้าทางสุดๆปกติจะมักจะเจอกินเนื้อซะส่วนใหญ่นะครับ ไอคนนี้ใช้กินพืชไว้ <laughs> เฮ้ยแต่มัน จัดระบบมาดีมากนะครับ สามประสานในแดนกลาง <laughs> แต่ผมก็ชนะได้มาอีกัวโนดอนฉันจะให้เกียรตินายสุดๆเลยโดยใช้ท่าไม่ตายสูงสุดนะครับ โจมตีเหอะทำอะไรก็ได้ ช้าไปแล้ว จัดการมันชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> กระโดดกัดมันนี่นะ ขวนหน้ามันซะหนี เหมือนนกกระจอกเทศบ้านเราอะแต่ตัวมันคงใหญ่ไปเยอะนะ6 เมตร สูง6 เมตรได้ <laughs> 6 เมตร3 ศอก <laughs> คืออะไรวะ6 เมตร3 ศอก อ่ะชนะอีกแล้วนะครับแพ้ยกเดียวนะครับ แพ้เพราะความสับเพร่าของตัวเองอะ <laughs> ผมอยู่อันดับที่41กันแล้วกันนะ ในค่ำคืนนี้นะครับ ผมยังไม่ได้แบงค์เขียวเลยชิบหาย <laughs> ยิ่งเล่นก็ยิ่งหมดไปเรื่อยนะครับเอาแค่นี้แล้วกัน ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับลีกตึงไหม พี่เป็นยังไงอยู่อันดับที่เท่าไหร่ขิงกันได้อะไรกันได้นะแต่ว่าคงขิงผมยากหน่อยเพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่แรงเพชรนะครับ <laughs> ต้องพูดออกตัวไปก่อนพี่อยู่แรงเพชรนะ <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามกันมาตั้งแต่แรกเริ่มนะแล้วก็ติดตามใหม่ด้วยทุกคนนะตอนนี้พี่ก็มียอดเป็นพันฝ่าแล้วนะขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับเป้าหมายต่อไปของพี่ก็คือ 10,000 นะครับ <laughs> ไม่ได้โลภนะแต่ว่าทุกคนช่วยกันหน่อยนะ <laughs> สนับสนุนพี่หน่อยนะ จะได้มีคลิปสนุกๆออกมากันทุกวันนะครับส่วนนี้ผมนายป้อมแมนก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนฟันดายังเล่นอยู่ <laughs>